เนาะ
ใช้ holder นิดหนึ่งไก่เห็นแล้ว หลายคนมีปัญหากับการดึงไมค์ใส่ไมค์อะไรอย่างเงี้ยนะฮะถ้าหากว่า holder เนี่ยมันเป็นลักษณะที่มันยืดหยุ่นได้แบบเนี้ย แล้วเป็นไซส์ของมันด้วยนะเพราะว่า wireless กับไมค์สายเนี่ยมันต่างกัน เพียงแค่หนูจับมันแบบนี้ครับแล้วก็กดมันลงไป เวลาเอาออกก็ดึงแค่นั้นเองฮะบางคนหัก มันมันไม่ยากเลยจริงๆแล้วมันไม่ยากเห็นนะ เนาะเห็นไหมมันแค่นี้เอง แค่เนี้ย ฝากบอกสามคน ที่ออกไป sound check ด้วยนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราก็เดี๋ยวเรา
ท่าน
ตอนทานข้าวด้วยกันนะมุกโดนมาแล้วเนี่ยเหรอ
อ่านะ
ปากแตกไปแล้ว
จริงๆจริงๆมันแค่นี้เองครับมันแค่นี้เอง บางคนก็กดลงอันนี้ไม่ได้นะอันนี้ปักเลยนะหนูอาจจะต้องแบบเนี่ยเกี่ยวไว้ตรงนี้แล้วแค่ลงอะ
มันงัดขึ้นนะ
ถ้างัดขึ้นงัดลง
งัดขึ้น
ปอนระวังถือไมค์เวลาเวลาหนูจะร้องเพลงอ่ะครูไก่กลัวมากเลย เวลาจะร้องปุ๊บเวลาจะร้องกระแทกเคยโดนไหม เออระวังนะครูไก่เสียวอ่ะแค่นี้ครับฝากไว้
เดี๋ยวก่อนเอ่อของเวอ่ะเวลาร้องอ่ะจับไมค์อย่างเงี้ยสองอันเงี้ยมันไม่ค่อยสวยหรือหรือว่าหรือว่าเขาสั่งให้ทำอย่างเงี้ย
เปล่าค่ะ
แล้ว
หนู
ติดใช่ไหม
คือปกติ คือหนู
ไม่ไม่ค่อยสวยอ่ะคือมือเดียวแล้วอีกมือหนึ่งแบบอะไรทำอะไรก็ได้สวยๆดีกว่าถ้าจับสองมือมันยังไงกันไม่รู้คุณรู้ว่าไม่รู้เหมือนกัน มันแต่มันก็ไม่เป็นไร
แต่ไม่ต้องนานมาก
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ประเด็นสำคัญ ไม่ใช่ประเด็นสำคัญ เอาเสียงดีไว้ก่อนอืมอืม มีอะไรอีกที่อยากจะคุยกัน
มีใครอยากพูดอะไรไหม
อยากจะเพิ่มอะไรไหมใครอึดอัดอะไรไหมแม็กเป็นไงมั่งอึดอัดอะไรมากไหม
อยากดีดหู
ในหัวใจ ฮะ
อ๋อเมื่อกี้ผม
เห็นบ่นๆอยู่ในห้องน้ำพี่ ฟังอะไรนะ
ฟังท่อนที่ครูร้องตอนแรกขนลุกเลย
เพลงอะไร
ไอ้บนทางเดินแห่งความฝันนี้ของจริงเลยอะแบบ ที่เมื่อกี้ครูร้องแทนอะ
ครูเอร้อง
สุดยอดมากจริง
อืม
ไม่มีใครรู้สึกเลยอ่ะ
ที่ไหนเมื่อไหร่
เมื่อกี้เหรอเมื่อกี้เลย
เมื่อกี้ครูเอก
อ๋อ
เขาร้องแทน
กลุ่มแรกไม่อยู่ไงก็เลยคุยก็เลยร้องแทนให้
คือ
มีคนอื่นร้องด้วยนะเคยได้ยินด้วย
ใช่
คุณคุณก็รู้สึกได้เหมือนอย่างเธอ เพราะมันหนาวห้องนี้
ไม่ไม่อย่าเล่นอย่าเล่น
อย่าเล่นอย่าเล่น
เรื่องอื่นได้ไหมครับ
อะไรนะได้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 
ไม่ว่าจะถามว่าคือตอนแรกคิดว่าเขาจัดชุดให้ครับ แล้วเขาแล้วคราวนี้คือคือพอครูเอ๋บอกว่าเขาไม่ได้จัดให้คืออยากรู้ว่า ใคร ใครจัดชุด
ใครจัดให้ครู
ทุกคนมีของตัวเอง
ไม่คือแบบครูโรจน์แต่งตัวแบบวัยรุ่นนะ
นะ
ไม่ว่าคุณโรจน์แก่เหรอ
ไม่ใช่หมายถึงว่า
นี่เธอรู้ไหมว่ามีคอสตูมส่วนตัว
ใช่ไหม
เออ
ว่าต้องมีคนจัดให้
มีคนจัดให้ครูโรจน์เธอรู้ไหมว่าใคร
ภรรยาครับ
ครูก้อยเป็นคนจัดให้
ก่อน อ่ะจิ้นจิ้นได้นะครับผมทางบ้านครับผม
จิ้นโบ ครูก้อยครูก้อยเขาเป็นคนที่ดูแลเรื่องว่าเวลาเวลาวันพรุ่งนี้ จะใส่สีอะไรกันดี แกจะเป็นคนนัดเลยว่าพวกนี้ถูกโฉลกกับสีนั้นสีนี้
อะไร
อันนี้เป็นเรื่องจริง
ไม่เอา
แล้วก็ คือครูโรจน์ปกติไม่ใช่ใส่อย่างนี้หรอกครูโรจน์ไม่กล้าหรอก
ก็เลย
เห็นเมื่อคืนมั้ยเมื่อคืนที่โบนมาเริ่มมาลาดที่ถูก ครูโรจน์ไม่ได้มาแบบนั้น
นั่นแหละแม่ก็เลยคิดว่าครูรถแต่งชุดวัยรุ่น
เขาทำให้ครูโรจน์ทั้งหมดทุกอย่างบอกเฮ้ยก้อยครูโรจน์ไม่ได้นะฉันเป็นครูนะ มันดีพี่มันดีจริงๆมันดีจริงๆครูโรจน์ก็ไม่รู้เมื่อปีที่แล้วครูโรจน์ก็ไม่กล้าหรอกครูก็ทำทำตามรูปแบบของครูใช่ไหมแล้วก็แต่งธรรมดาธรรมดาครูก็บอกไม่ได้พี่พี่นี่นะ เขาก็จับรถแต่งอะไรสักลักษณะคล้ายๆอย่างนี้นะเอากางเกงขาสั้นมั่งพับขาขาข้างหนึ่งมั่งเอานี่อะไรใส่มงใส่หมวกใส่อย่างนี้มาเขาก็ทำอย่างนี้แล้วลูกก็กลัวไงว่าเอ๊ะมันจะใช่หรือว่าเราเป็นครูเนี่ย พี่เบิร์ดเขาบอก พี่โรจน์แต่งตัวดีมากเลยใครเป็นคนดูแลอ่าก็เลยมั่นใจ ก็เลยยกผลประโยชน์ให้คุณก้อยเขาเป็นคนดูแล
ปกติมาไงครับคุณโรจน์
ปกติมาธรรมดาไอ้ขาเขินเกงนำลงไปข้างล่างมาอย่างนี้
ไม่ได้พับ
ไม่ได้พับเสื้อเข้าข้างในเป็นครูเลยแหละ
ครูก้อยเจอเท่านั้นแหละ
ก้อยเขาเจอเขาบอกไม่เอาพี่เอาเสื้อออกข้างนอกแล้วพับขา บอกนึกสงสัยว่าจะพับทำไมเขาทำมายาวๆเท่ใช่ไหมเขาก็ว่ากันอย่างนั้นแหละ แต่ครูโรจน์เป็นคนที่อะไรก็ได้ไงอะไรไงก็ได้แล้วครูทุกคนเขาก็จะมีวันนี้เขาเป็นธีม เธอรู้ไหมว่าธีมอะไรวันนี้ อ่าเห็นไหม
ต้องทำให้ฮึกเหิมไงให้ทุกคนแบบสู้
แล้วก็นะฮะแล้วทุกคนก็จะรู้สึกนั่น
โจทย์มันก็คืออะไรนะดำ
ดำ
ทหาร
เขียวขี้ม้า
เขียวขี้ม้า
ห้ามหลุดธีมนี้นะห้ามหลุดธีม
ห้ามหลุดจากธีมนี้อะไรอย่างเงี้ยอย่างวันนี้ถ้าเกิดว่าใครจะมาเป็นสีส้มเนี่ยก็คงมามาผิดเพื่อน
ไม่เข้าไม่เข้า
ไม่เข้ากันก็จะมีธีมของเขา เป็นอย่างนี้ตลอด ครูก้อยเขาเป็น create ก็ create ครูโรจน์ทำไม่เป็น ในเรื่องอะไรอีกอ่ะใครอยากจะคุยเรื่องอะไรอีกอ่ะคุยเรื่องเล่นๆสนุกสนานมากก็ได้ สนุกสนานมากก็ได้
อืม
หรือว่าทาง เอ เอฟ จัดเสื้อผ้าให้
ห้องนี้จัดมีมีคนจัดให้ใช่ป่ะ
Exact
ใช่ครับ
ให้กูก้องร้องเพลงตัวเองให้ฟังดิ
Get together ศิลปินเก่า
เดี๋ยวเก่าเก่า
นะเธอเคยได้ยินกันมั้ย
เคย
เคยฮะ ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับ
ตัวจริงนี่เอง
What What is it What อะไร What is it
เธอเคยฟังครูนิดกับครูป่านนะเขามีอัลบั้ม
เออ
ไอ้อ่ะ เจไอ้นี่เจซีไง
เป็นเป็นคอรัสกัน เป็นคอรัสกันเพลงอะไรนะคุณป่านครูนิด
Chorus Love
Chorus Love
ไม่ทำหน้าดิ ลองไม่ได้ไอ
เพลงจงรักเคยได้ยินไหม
ฮะ
เก่าไปเก่าไปเหรอเพลงอะไรอ่ะ
องศา
องศาแตกต่าง
องศาที่ต่างกัน
อ่าได้
เพลงของ The Must แต่ว่าเอามา
ไหนขอลองสักหน่อยดิขอลองสักหน่อย
เอาเลยครับผม
คุณนิดคุณนิดเป็นหวานอันน่ะไหวไหวอยู่แล้ว
ที่นะ
ใจ
ที่ไหนนะ บางเวลาไม่เคยจะคิด ว่าชีวิตนี้จะพบกับเธอ เป็นสิ่งดีๆ ที่ได้มาเจอกับความหมาย
คนคนหนึ่งได้พาชีวิตให้ข้ามเวลาที่หามานานและนั่นคือเธอคือความต้องการของหัวใจ
ต่างกันเพียงองศาที่เราอยู่ อาจจะดูว่าเราห่างกัน แต่ว่า